สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยดีวิถีไทยในประจำวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 ครับเริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างอินคาเพชร40,000จะพบกับสิงห์ดำศักดิ์แสนพล ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์เป็นทางฝั่งเหนือเพชรพุทธประชาชื่น จะพบกับโคตสาร JF พุ่มพันม่วง และคู่เอกนำรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับไฟนี้ป้องกันแชมป์มวยดีวิถีไทยรุ่น 100 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าของแชมป์ครับยุทธจักรตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพล จะพบกับผู้ท้าชิงครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์เป็นทางฝั่งเจริญโทบุรณามวยไทยจะพบกับพิชนันท์สันรัตภูมินะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับตามใบรายการนี่เป็นคู่ที่2นะครับแต่ถ้าตามรายถ่ายทอดสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 เริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนี่คือคู่เปิดหัวเลยนะครับชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ครับ มาดูฝั่งทางด้านอินคากันก่อนครับอินคาเพชร40,000นักชกวัย 18 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับผลงานฟอร์มหลังของอินคาครับมีชนะคะแนนพรหมประธานปัญญาฉัตรโยธินครับที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้น็อกที่ 4ให้กับเพชรทองเก้าพัชระยิมที่อ้อมน้อยหลังสุดแพ้คะแนนให้กับฉลามขาวสิทธิผู้กองฟอร์ดที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ผลงานฟอร์มหลังก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีอ้อมน้อยนะครับในศึกจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นสิงห์ดำศักดิ์แสนพลนะครับหรือเจ้าสิงห์ดำสิทธิ์แม็กใต้เพชรบุรีสจำปาสักตัวเดียวกันครับนักชกดาวรุ่งวัย 15 ปีมวยจากจังหวัดสตูลนะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 170 เซนติเมตรผลงานฟอร์มหลังของสิงห์ดำครับมีแพ้น็อกที่ 3 ให้กับอนุวัฒน์สิทธิ์กำนันรือนะครับที่ดอนเมือง จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าประกาศศึกทุนหนองกี่แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่ 3ก้องมงคลทุนหนองกี่ครับที่ดอนเมืองเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการมวยดีวิถีไทยที่สนามมวยแห่งนี้ตลอดนะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด 116 ปอนด์นะครับ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับอินคาเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยขวาตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทงเดินได้ถอยเป็นครับอาวุธมวยนี่ดูครบเครื่องรายนี้ฝีมือเชิงดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดูสะดุดไฟนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไป อินคานี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ส่วนคู่ชกเจ้าสิงห์ดำรุ่นน้องครับตอนนี้เป็นดาวรุ่งเป็นมวยรูปร่างดีเตะนำต่อยตามการแรงกล้าชนเข่าในดูแข็งแกร่งได้หนุ่มได้สดนะครับช่วงหลังก็ดูว่าจะ สดแรงขึ้นมานะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์คูแป้นนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าสิงห์ดำจะเหลื่อมๆครับดูจะได้รอยกว่านะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ก็คล้ายๆกันครับมีนอกมีในด้วยกันทั้งคู่แต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมบอกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าสิงห์ดำนะครับรุ่นน้องครับดูว่าจะได้หนุ่มได้สดนะแล้วชกที่นี่เป็นประจำครับความคุ้นชินดูจะได้เปรียบต้นๆนี่ดูคู่ขี้ครับดูแล้วกินกันยากแต่พอเบียดเสียดสีน้องทีพี่ทีครับยืดเยื้อระยาวร่างกายความสดแล้วก็ฟอร์มการชกชั่วโมงนี้ดูจะเข้าที่เข้าทางกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งสิงห์ดำศักดิ์แสนพลดูว่าชนะเจ้าอินคาเพชร40,000นะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่รองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเหนือเพชรกันก่อนครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับนักชกวัย 25 ปีสูง 172 เซนติเมตรมวยจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเหนือเพชรครับมีชนะที่ 3 ช้างมงคลเกียรติชัยยุทธนะครับที่ดอนเมืองจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับอัญชันเจพาวรุปภูเก็ตที่ดอนเมืองหลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าเพชรศิวะเพชรพรหมคุณมวยไทยที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นโคชสาร JF ผู้มันม่วงหรือสสต้อย8ริ้วนักชกวัย 27 ปีครับสูง 164 เซนติเมตรมวยจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับผลงานฟอร์มหลังของโคชสารก็มีแพ้คะแนนให้กับราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับที่สามจิตเมืองนนท์ตั้งแต่ปี 66 นู่นเลยนะครับจากนั้นก็ไปชนะที่ 2 ครับเจ้าอาเมียฮอสเซนเอชไมลี่ครับนักชกจากอิหร่านในรายการ Fairtex Fight ตั้งแต่พฤษภาคมปี 67 แล้วก็หยุดหายไปพักใหญ่ครับหลังสุดที่กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมาชนะที่ 3 ครับเดติคุณเพื่อนประตูผีนะครับหรือเจ้าราวีเพชรกระสังที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด 120 ปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เหนือเพชรนี่ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องแล้วก็เป็นมวยที่รูปร่างดีครับดักเตะดักถีบเข่าในมีแทงสู้รายนี้รูปร่างดีอาวุธดีครับได้ความต่อเนื่องนะครับได้ความสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าของเดิมๆนี่ประเภทต้นๆพอได้ไปปลายนี่มีเหี่ยวมีแฟบนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาท ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าโคตสารรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยขวาเก่าเกมเตะต่อยแรงบุกบู๊แล้วก็สู้ดีนะครับรายนี้อาวุธแรงครับต้นๆนี่อันตรายครับดูรุ้นได้แต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ไปปลายก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันนะครับคือแกหยุดหายไปนานครับช่วงหลังนี่ขาดความต่อเนื่องช่วงจุดหยุดนะครับแล้วก็มาหายหายนะครับสำหรับร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับเจ้าโคตสารก็เก็บตัววิซ้อมที่ JF พุ่มพันม่วงนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยเหนือเพชรจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่ รองของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเหนือเพชรนะหนุ่มนั่นหนุ่มสดนะครับแล้วก็ช่วงชกดูจะได้เปรียบรวมถึงความสม่ำเสมอก็ดูจะมีมากกว่าวงนอกเจ้าเหนือเพชรแกเก็บกันบังโต้รวมถึงอาวุธรับหมัดศอกลูกเตะก้านคอนี่ดูจะเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีพละกันไปน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งเหนือเพชรพุทธประชาชื่นดูว่าชนะเจ้าโคตรสัน JF พุ่มพันม่วงนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์มวยดีวิถีไทยนะครับมาดูฝั่งทางด้านแชมเปี้ยนก่อนครับยุทธจักรตลาด นัดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับนักชกวัย 20 ปีครับสูง 168 เซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับผลงานฟอร์มหลังของยุทธจักรรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะที่ 4วุฒิชัยเล็กกอวุฒิชัยที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นคู่ชกในวันเนี้ครับเมื่อสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับไฟนั้นเฉือนไป 2-1 เสียงนะครับส่วนคู่ชกไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคู่ปรับเก่าครับนั่นก็คือเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนักชกวัย 17 ปีสูง 169 เซนติเมตรมวยจากอำเภออาจสามารถจังหวัด101นะครับเหนือพยัคฆ์หรือเจ้าลูกคนเหนือช5พยัคฆ์นี่ก็ตัวเดียวกันนะครับผลงานฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับตำนานสยามผู้พันม่วงที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะคะแนนบอนไซบางเทามวยไทย MMA ครับหรือจะลุ่ง 3B นะครับที่ดอนเมืองแล้วก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับเจ้ายุทธจักรตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับที่ดอนเมืองเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กเลยครับประเภท100 ปอนด์นะครับร้อนวิชาเลยครับ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้ายุทธจักรนะครับรายนี้ตั้งรับเก็บกันฝีมือเชิงดีดักเตะดักแทงนะครับชิงทำและป้องกันนะครับอาวุธมวยดูดีครับเจ้ายุทธจักรมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าน้ำอึดน้ำทนครับธาตุมวยเวลาโดนบดโดนเบียดโดนเสียดสีเยอะๆก็มียุบมีย่นเหมือนกันนะครับ รายนี้ก็เก็บตัววิซ้อมที่ค่ายมวยปอเปาอินส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเหนือพยัคฆ์รุ่นน้องครับรายนี้เป็นมวยที่รูปร่างดีเดินเสียบเดินแทงเข่าในมีจับมีขวางนะครับรายนี้แทงลึกแทงเจ็บแต่บางทีเจ้าเหนือพยัคฆ์แกก็คิดช้าทำช้าคือแกแต่งตัวนานนะครับไฟนี้ก็ต้องคิดเร็วทำเร็วแต่งตัวให้ไวนะครับดูว่าจะได้ลุ้นเลยครับแต่ถ้า มาจังหวะเดินทำนี่ก็ต้อง บังอาวุธให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่บังรับเยอะๆก็ดูว่าจะ มามีเหี่ยวได้นะครับเพราะว่าความหลากหลายแล้วก็จังหวะมวยนี่ดูจะเป็นรองนะครับ และนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับคู่เอกนำรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับ ถ้าชอบประเภทฝีมือเชิงตั้งรับถอยทำก็ยุทธจักรแต่ชอบประเภทหนุ่มแน่นหนุ่มสดเปิดเกมเดินชนเดินทำความพยายามดีก็เจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับได้คนละอย่างแล้วก็ดีคนละแบบนะครับไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไฟก่อนนี่เป็นทางฝั่งเจ้ายุทธจักรเนี่ยเป็นฝ่ายชนะมานะครับไฟนี้เป็นการป้องกันแชมป์พิกัด100 ปอนด์ของรายการมวยดีวิถีไทยนะครับเมื่อเปลี่ยนเส้นไปแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างเจ้ายุทธจักรนะครับรุ่นพี่ครับเจ้าของแชมป์ดูว่าจังหวะมวยดีครับคือแกเก็บกันบังโต้เตะตั้งขวางคานะครับฝีมือเชิงเนี่ยดูว่าดีเลยครับเจ้ายุทธจักรไม่ว่าจะเป็นเบสิกเพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังที่ทำงานตลอดส่วนวงในแกก็มีไล่แขนมีจับมีล็อกดันแทงดันสู้นะครับใกล้ๆมีศอกสลับด้วยเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีปะทะกันไปเนี่ยอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งยุทธจักรตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับมองว่าชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ และมาถึงคู่ที่ปิดท้ายรายการนะครับ ก็เป็นมวยเวทพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับระหว่างเจริญโทบุรณามวยไทยนะครับจะพบกับพิชนันท์สารภูมิ คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยยังไม่คุ้นชินเลยครับยังไม่เคยเห็นเลยครับอาจจะเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์พระเอกจากภูธรเพิ่งจะเข้ามานะครับก็เดี๋ยววันชกวันช่างเนี่ยจะมาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งนะครับในส่วนของคู่ปิดท้ายรายการครับระหว่างเจริญโทบุรณามวยไทยกับพิชนันท์สารภูมิก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาชวนมวยรักมวยชอบกันอีกครั้งนะครับ3คู่ที่ผ่านมาครับเริ่มต้นกันที่คู่เปิดหัวของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านสิงห์ดำศักดิ์แสนพลนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับช่วงหลังดูว่าจะร้อนแรงขึ้นมานะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องมีนอกมีในมองว่าใช้เจ้าอินคาเพชร40,000ส่วนคู่รองของรายการก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูได้เปรียบนะครับผลงานฟอร์มหลังเนี่ยชนะมั่งแพ้มั่งแต่ก็เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดความสม่ำเสมอความต่อเนื่องดูจะมีมากกว่านะครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าคชสาร JF พุ่มพันม่วงและคู่เอกนำรายการครับป้องกันแชมป์มวยดีวิถีไทยพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะครับออกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างเจ้ายุทธจักรตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับดูจะครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกฝีมือได้เขาในก็เหนียวแน่นนะครับมีจับมีล็อกมีขวางเบียดไปเบียดมายืดเยื้อระยาวอาวุธมวยเนี่ยดูจะหลากหลายแล้วก็ครบเครื่องกว่ามองว่าชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับส่วนคู่ปิดท้ายรายการระหว่างเจริญโท กับพิชนันนี่ยังไม่คุ้นชินยังไม่เห็นทั้งคู่ เดี๋ยววันชกวันช่างก็จะมาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ